ครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเอาฉลากนะครับแปะลงบนบรรจุภัณฑ์นะครับ เริ่มแรกเราจะมีรูปทรงของขวดอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราเข้าไปที่ add decal นะครับ ถ้าเราหา decal ไม่เจอนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ appearance นะครับ appearance นะครับ แล้วก็ไปที่ decal นะครับนะครับ มันก็จะมี decal เกิดขึ้นนะครับ decal เกิดขึ้นนะครับนะครับ หรือมาคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับคำว่า decal นะครับ ก็คลิกขวานะครับ add decal นะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ browse เลือกที่ภาพที่เราจะต้องการจะเลือกมานะครับ ในที่นี้เป็นภาพนี้นะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็ save decal ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้พอดีภาพนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมกดแทนที่นะครับ จากนั้นเนี่ยเราปิดตรงนี้ไปนะครับ เราจะลากมาเลยไม่ได้นะครับ มันจะมองไม่เห็นนะครับ เรากดปิดไปนะครับ แล้วเราก็ทำการลากมานะครับ ปรับขนาดให้ได้ตามความเหมาะสมของงานนะครับเมื่อนะครับ เพราะว่าเราต้องการบนเฟสนี้นะครับ หน้าตรงนี้ได้เสร็จกด enter นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการแอดฉลากลงบนบรรจุภัณฑ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ